มาพูดถึงปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะ ได้ข่าวว่างานวิจัยของอาจารย์ช่วยดูแล แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่ปวดเข่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ปลายปีที่แล้วเราก็มีการจัดชมรมคนเคยเป่าขวด
ปวดเข่า
นะ
คนเคยปวดเข่า
ให้ มาสังสรรค์สนุกสนานกันนะฮะแล้วแต่ละคนที่เข้ามาก็คนเคยที่บอกว่าเขามีปัญหาเดินไม่ได้แล้วปวดเข่าแล้วต้องนั่งรถเข็นแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
หรือยืนนานไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะ เต้นฮูลาฮูปให้เราดู นะครับกระโดดให้เราดู
ค่ะ
วิ่งให้เราดูยืนขาเดียวให้เราดูแล้วก็เปลี่ยนกางเกงแข่งขันกันเปลี่ยนกางเกงให้เราดู
ค่ะ
ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเลิกเป่าขวดแน่นอนแล้ว
คือแน่นอนถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่หายในกิจกรรมเหล่านี้
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้แน่นอนงานวิจัยอาจารย์ช่วยยังไงคะ
ครับท่าน ครับ ประการแรกทีเดียวผมว่าเราก็มาคุยกันว่าที่เราปวดเข่า
สาเหตุก่อน
นะสาเหตุก็อะไรนะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
ปวดเข่าหรือเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
นะเกิดขึ้นจากอะไรเข่าหรือข้อทุกแห่ง จะมีอยู่กระดูก2ชิ้นต่อกันอยู่
ค่ะ
ระหว่างกระดูก2ชิ้นจะมีกระดูกอ่อน ที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้การขัดสีเสียดสีกันของกระดูก2ชิ้น
อืมค่ะ
ถ้าหากไม่มี ไอตัวฟองน้ำตรงนี้มาป้องกันการเสียดสีเกิดการเจ็บแล้วก็อักเสบนะครับแล้วก็บวมร้อนแรงดังภาพนี้นะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ บนจอที่เห็นเนี่ยทางด้านซ้ายระหว่างข้อ2ข้อท่อนบนของเข่ากับข้างล่างของเข่าจะเห็นมีชั้นขาวๆตรงนั้น
อืมค่ะ
นั่นคือกระดูกอ่อน นะครับก็ป้องกันไม่ให้กระดูก2ชิ้นเนี่ยมันขัดกัน
อืมค่ะ
ด้านขวาของภาพ จะเห็นว่ากระดูก2ข้อเนี่ยติดกันเลย
ก็โดนสีกันแล้วมันก็เจ็บใช่ไหมคะ
มันก็บดกันมันก็เจ็บนะฮะ
อืม
เจ็บแล้วก็เมื่อเจ็บมันก็อักเสบแล้วมันก็อักเสบมันก็มันร้อนแรงมันก็เป็นขึ้นมาเรื่อยๆมีการบวมเกิดขึ้นก็ทรมาน
ค่ะ
ต้องแก้ไขโดยการที่ให้มีฟองน้ำเกิดขึ้นมาระหว่างชั้นอีกทีนึง เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องประการแรกที่เราต้องลดอาการอักเสบก่อนเมื่อเรารู้มากเกินไปสารที่หลั่งมากเกินไปก็คือ TNF alpha interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 มันหลั่งมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อเราสามารถลดการหลั่งสารทั้ง3ของได้นะโดยเรามีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เราสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วก็เอามาผสมกันในลักษณะที่เราต้องการแล้วก็ไปทดลองกับอาสาสมัครสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีอาสาสมัครที่ใช้แป้งแคปซูลแป้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ให้ใช้4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันสารเป้าหมายที่เราต้องการดูเนี่ยคือ TNF alpha interleukin 6 interleukin 17นะครับในกลุ่มที่เป็นยาหลอกคือกลุ่มที่กินที่แป้งเนี่ยสารที่หลั่งควรถือว่าให้มันเป็น 100% นะฮะแล้วกลุ่มที่เราเกิดขึ้นจากการวิจัยของเรามันควรจะ เป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ด้วยประสิทธิภาพของมันเราจะพบว่า
อืม
มันลดลง
ลดลงไปเยอะ เลยค่ะ
TNF alpha เหลือ
อืมค่ะ
7% ลดไปถึง 93% ทีเดียว ตัวที่ 2 ลดเหลือ
ค่ะ
65% interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 เหลือ 50% สาร 3 ตัว ซึ่งเป็นสารที่ก่อปัญหาทำให้เกิดการอักเสบทำลายกระดูกมันลดลง งานวิจัยและรายงานการวิจัยของนักภูมิวิทยาทั่วโลก ยืนยันว่า อาการอักเสบและการทำลายกระดูกจะลดลงเมื่อสาร 3 ตัวนี้ลดลงนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ นอกจากว่ามันลดอาการอักเสบแล้ว มันมีความสามารถ ที่จะไปสร้างกระดูกอ่อน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำไอ้กระดูกผิวข้อ
อืม ค่ะ
ที่เราต้องการสร้างตรงนั้น เมื่อมีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดภาวะของเขา มันต้องมีการเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะเลยวัยรุ่นไปเล็กน้อย
<chuckles> ค่ะ
วัยรุ่นมันก็จะมีการสร้างอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
นะการเสื่อมมันก็จะมีตามมาแต่ว่าพอถึงวัยกลางคนหลังวัยกลางคนแล้ว การเสื่อมมันมีมากกว่าการสร้างแล้วถึงจุดหนึ่งมันจะไม่สร้างมีแต่เสื่อม
อืม
ว่ากระดูกอ่อนจะเสื่อมไปเรื่อยๆแน่นอนอะถ้าหากว่าเรายังเสื่อมไปตลอดชีวิตเราก็ต้องประคับประคองมันตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ต้องใช้เยอะแล้วนะไม่ต้องทำให้เกิดการไม่ต้องไปลดอาการอักเสบแล้วเพียงแต่ประคับประคองมันไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
อาสาสมัครของเราที่เขาเอาครีมมาให้ดู
ค่ะ
จากเอ็กซเรย์นะครับ
ค่ะค่ะ
2 เดือนเขาบอกก็เห็น
ก็เห็นว่ามันขึ้นมาจริงๆอ๋อ
ครับ ก็เห็นว่ากระดูกมันเริ่มห่างกันกระดูก2ชิ้น
อืมค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่ามันกระดูกอ่อนเกิดขึ้นครับ
โอ้โฮ
คนที่เขามีปัญหา จะต้องเข้าไปผ่าตัด เปลี่ยนข้อเข่า อีก2 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเขาเข้ามาฟัง เราบรรยาย ตอนบรรยายวันพุธเดินกระเพกเข้ามา
อืมค่ะ
นะ วันอาทิตย์เดินปลอเข้ามาเลย
ถ้างั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้สมมติกำลังตัดสินใจผ่า
เราทำนั้นต้องมีประสิทธิภาพ ต้องปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแน่นอน มิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นตราบาปติดตัวเราตลอดชีวิตถ้าหากใครใช้แล้วมีปัญหา
ค่ะ
แต่ถ้าคนใช้แล้วมีความสุขมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะมีความภาคภูมิใจนะ
ค่ะ
อยากจะฝากงานวิจัยชิ้นนี้ให้เป็น
เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทราบถึงสาเหตุอาการแล้วก็การดูแลนะคะเรื่องปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ก็มาม่าเป็นมา2 ปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอ บอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
หมาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัว
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ไม่เป็น ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนหน้าที่เราจะ
ทรมานนะ
ต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> อ่าใช่เราก็นั่งอยู่นั่นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เฮิร์ตมา
น้อยใจนะ
น้อยใจ
แอบร้องไห้ไหม
ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
มา
อาการเจ็บปวดมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะ1,000 กว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่ง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
พีเตอร์อา ของคุณวิเชษใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็
อยากลองดู
น่าเชื่อถือ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ลองพอลอง4 วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเอง76แล้วว่า ไปเดินตั้ง4 กิโล
โอ้
โอ้
ไหนถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่า76
ใช่
เดินไปสัก4 กิโล
เจ็ดอ้อ4 กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
ขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คน30กว่า4 กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หมอม้าลืมตัวเลย
แต่ครับ ลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
เมื่อย มันเมื่อยและตึงนะฮะ ก็ได้ลองทานดู
ทานดู
ใครเป็นคนจัด ให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
ไม่อยากรู้เหรอว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
บ่า แล้วน้องหมอประจำที่หาทุกเดือน
ครับ อืม
หาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามาเป็นเบาหวาน
เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราหมามาก็ เอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่
ทานได้ไหม
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว
อันนี้เป็นเรื่องนี้
ป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
บอกได้แล้วเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะให้กับคนที่เขา
อ๋อ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
เอาบุญ ใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหมอม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้านะเบาหวาน250
เบาหวาน250น้ำตาลสูง 250
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มทานมา เดือนแรก เหลือ142
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ ขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วย
ขาก็ไม่บวมด้วย
แข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โน
นี่คุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆสบายตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
ใช่ไหม
อ่าฮะ แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึง100
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ปีไหมฮะ
ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาสัก80
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
80ก็พอแล้ว
เออ 80นี่เหลืออีก4 ปีนะ
โอ้ย4 ปีก็โอเคแล้ว
ยังอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่ต้องถามลูกหลานด้วยลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
90นะ90
อ่ะ90อ่ะต่อรอง 90อ่ะ
เอาขาดตัว95แล้วกันนะ อีกนิดนึงนะแถมหน่อย100นะ
อาจารย์โอ้ย100ไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกหลานตะบัน
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ